ถึงบ้านสักที เอ๊ะ วันนี้เราเห็นพี่ม.2 หยดสารอะไรใส่ของเหลวก็ไม่รู้นี่แหละ เปลี่ยนสีได้ด้วย ถ้างั้นเราไปเอา iPad มาดูดีกว่า อ๋อ สาร indicator นั่นเอง งั้นเราจดไว้ดีกว่า สารที่ใช้บอกความเป็นกรดเบสของสารจะละลาย ที่บอกค่า pH ได้นั่นเอง สารที่มีความเป็นกรดจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนสารที่มีความเป็นเบส จะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง และสารที่มีความเป็นกลาง ก็จะไม่เปลี่ยนสี งั้นเราคิดว่าของเหลวรอบตัวเรา สามารถทำให้ indicator เปลี่ยนสีได้แน่ๆเลย งั้นเราไปขอข้อมูลเพิ่มจากคุณครูดีกว่า เพื่อความปลอดภัยด้วย งั้นตอนนี้เราไปหาของเหลวรอบๆตัวเรา เพื่อใช้ทดสอบพรุ่งนี้ดีกว่า น้ำอัดลม น้ำมะนาว น้ำส้มสายชู น้ำประปา น้ำยาล้างจาน น้ำสบู่ น้ำเกลือ วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจค่า pH จากของเหลวรอบตัวเราที่เราพามาจากที่บ้านนะคะ มีน้ำมะนาว น้ำส้มสายชู น้ำอัดลม น้ำสบู่ น้ำยาล้างจาน น้ำประปาและน้ำเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบความเป็นกรดเบสเพื่อหาค่า pH กันนะคะ โดยใช้ indicator หยดในบีกเกอร์หยดละ 1 หยดนะคะ ว้าว เปลี่ยนสีแล้วค่ะ ถ้านั้นเราจะมา เทียบแถบสีกันนะคะ โดยถ้าสีที่น้อยกว่า 7 นะคะ จะเป็นกรดนะคะ และสีที่มากกว่า 7 นะคะ จะเป็นเบสค่ะ และสีที่ 7 นะคะ จะเป็น กลางนะคะ เราจะมาเทียบแถบสีและจดบันทึกกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำมะนาวค่ะ 5.0 ค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ 4.5 ค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำอัดลมค่ะ 4.0 ค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำสบู่ค่ะ 7.5 ค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ 5.0 ค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำประปาค่ะ 7.5 ค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำเกลือค่ะ 6.0 ค่ะ เรามาอธิบายผลการทดลองกันค่ะ ค่า pH ที่มากกว่า 7 ได้แก่ น้ำมะนาวค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำอัดลมค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำเกลือค่ะ ค่าที่เท่ากับ 7 ได้แก่ ไม่มีนะคะ ค่า pH ที่มากกว่า 7 ได้แก่ น้ำสบู่ค่ะ น้ำประปาค่ะ เรามาสรุปผลการทดลองกันค่ะ สารที่เป็นกรดจะเปลี่ยนสี indicator เป็นสีแดง ค่า pH ต่ำกว่า 7.0 สารที่เป็นเบสจะเปลี่ยนสี indicator เป็นสีน้ำเงิน ค่า pH มากกว่า 7.0 สารที่เป็นกลางจะไม่เปลี่ยนสี มีค่า pH เท่ากับ 7.0 ค่ะ อ๋อ แสดงว่าจากที่หนูตั้งสมมุติฐานไว้ตอนต้น ของเหลวรอบตัวเราสามารถทำให้สาร indicator เปลี่ยนสีจริงๆด้วยค่ะ เป็นความรู้ใหม่ของหนูเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ